ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่ 2 ในระยะเวลา 12 เดือน ผู้ขอรับการประเมิน 1. นางอรนุช ธรรมวงศา 2. นางสิริวรรณ นรินทร์นอก โรงเรียนพัฒนาศรีผดุงอุดมวิทย์ กลุ่มโรงเรียนบ้านดุงหนึ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุดรธานีเขต 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายคนึงบุตรคง วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ รองผู้อำนวยการโรงเรียน 1. นางอรนุช ธรรมวงศา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ 2. นางสิริวรรณ นรินทร์นอก วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ในระยะเวลา 12 เดือน มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ 1. ด้านการบริหารงานวิชาการ การดำเนินกิจกรรม การพัฒนาทักษะด้านการอ่าน และการเขียนภาษาไทย จัดกิจกรรมการอ่านออกเขียนได้ ด้านการบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการดำเนินการตามแผนการบริหารงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ ได้ดำเนินการตามแผนการบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน องค์ประกอบที่ 2 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพัฒนาศรีผดุงอุดมวิทย์ พัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่เป้าหมายหลัก เด็กได้เรียนรู้ ครูมีนวัตกรรม ผู้นำมีธรรมาภิบาล สถานศึกษาปลอดภัย โดยมีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา นางอรนุชธรรมวงศา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน รับผิดชอบกลุ่มงานบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป ได้จัดทำโครงการพัฒนาบุคลากร โดยจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำสื่อนวัตกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ในการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และจัดกิจกรรมการประกวดสื่อนวัตกรรมอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในโรงเรียน และส่งครูเข้าร่วมประกวดนวัตกรรมอิเล็กทรอนิกส์ การจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 คือ นางโสภาภูสีเขียว ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางสิริวรรณ นรินทร์นอก ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน รับผิดชอบกลุ่มงานบริหารงานวิชาการ และงานบริหารงบประมาณ การพัฒนาห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ Mini English Program หรือ MEP ให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ ได้รับการประกาศเปิดห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ ในสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2564 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ส่งเสริมการเรียนรู้การสื่อสารภาษาอังกฤษ ให้แก่นักเรียนโดยการเรียนรู้กับครูต่างชาติ จัดการเรียนการสอนช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ครูพัฒนาสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอน วางแผนการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมิน และรายงานผลการดำเนินงานอย่างชัดเจน เป็นไปตามระบบ และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของสถานศึกษา การวางแผนเพื่อพัฒนาโรงเรียนพัฒนาศรีผดุงอุดมวิทย์ อันเกิดจากการนำข้อมูลจุดเด่นจุดด้อย และข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็น ครอบคลุมทุกด้าน จากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มาใช้ในการวางแผนอย่างมีส่วนร่วม ของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย เพื่อพัฒนาโรงเรียนพัฒนาศรีผดุงอุดมวิทย์ ให้เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน และเป็นสถานศึกษาที่ได้รับการไว้วางใจ ในการบริหารจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพ ส่งผลให้การพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายในการจัดการศึกษาของชาติต่อไป ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ขอขอบพระคุณนายคนึงบุตรคง ผู้อำนวยการโรงเรียนพัฒนาศรีผดุงอุดมวิทย์ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา นักเรียน นักการภารโรง โรงเรียนพัฒนาศรีผดุงอุดมวิทย์ ขอขอบพระคุณค่ะ